สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันประจำวันพุธที่ 21 เมษายน 2564 นะคะ ก็ดูกันเป็นแนวทางการงาน การเงินความรักสุขภาพ พร้อมกับเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ ให้นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในการกระทำการต่างๆ ใดๆของเราในวันนี้ค่ะ สีมงคลประจำวันนี้นะคะ ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักก็เลือกใช้สีเหลืองนะคะ ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องการงาน พยายามเลือกใช้สีส้มนะคะ เสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองก็เลือกใช้สีดำหรือสีเทาค่ะ หลีกเลี่ยงสีชมพูนะ เริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์เลขนำโชคของคุณนะคะ 469 469 ในเรื่องการงานนะถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็อาจจะดูนิ่งๆหน่อย แต่ว่ามันมีความมั่นคงนะคะ มันก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณเองวันนี้ขอให้เน้นที่การประคองตัวนะไอเดียใหม่หรือความคิดใหม่หรืออะไรต่างๆนานาที่คุณคิดว่ามันจะต้องคืบหน้า มันจะต้องทำอย่างโน้นอย่างนี้นะคะ มันอาจจะดูนิ่งๆ เหมือนกับว่ามันเป็นวันที่เหมาะสำหรับที่จะประคับประคองงานที่เราทำอยู่นะคะ ให้เสร็จเรียบร้อยนะกับเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูดีนะคะ โอเค ยังไม่ต้องคิดอะไรมาก แค่ทำงานในหน้าที่เราให้ดีที่สุดก็พอแล้วนะคะ วันนี้ทุกอย่างดูโอเค การเงินมีใช้มีจ่ายสบายๆนะจ่ายส่วนตัวจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ช่วยเหลือคนรอบข้างบ้าง ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างดูโอเคนะคะหรือต่อให้คุณเดือดร้อนนะคะ ก็มี ญาติพี่น้องพ่อแม่นะคะคนในครอบครัวคอยช่วยเหลืออยู่นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่แบบว่าคอยช่วยลูกหลานบริวารในครอบครัวก็ได้ โดยรวมสบายๆค่ะ ความรักคนโสด มีคนคุยนะคะ วันนี้นะมีทั้งเคสใหม่ที่คุณคุย แต่ว่าคุณยังไม่จริงจังนะคะ เรารู้สึกว่าเราไปอยู่แบบเนี้ยดีแล้วนะคะ บางท่านก็อาจจะได้คุยกับเพื่อนเก่านะคะ <laughs> บางท่านคุยกับแฟนเก่า มันไม่มีอะไรคืบหน้าหรอกค่ะ แต่ว่าตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณพออกพอใจมีความสุขอยู่กับปัจจุบันนี้นะคะ คนที่มีแฟนแล้วนะคะ แม่หมออยากแนะนำให้ดูแลกันและกันให้ดีเอาใจใส่ดูแลกันนะคะ คือบางทีเราอาจจะถ้าเราพิจารณาดีเราจะรู้สึกถึงแบบเราทำอะไรก็ตามแต่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เราเน้นที่ความพอใจความของเราความสุขของเราเราทำแล้วมีความสุขเราทำแต่อาจจะหลงลืมความสุขของแฟนเรานะแฟนเราต้องการอะไรทำยังไงเขาถึงจะมีความสุขดูแลเอาใจใส่เขาให้มากนะคะ มันจะช่วยทำให้ความสัมพันธ์มันไปได้ดีกว่านี้นะคะ สุขภาพนะคะ สุขภาพก็จะมีปัญหาบ้างนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะ ก็เป็นเรื่องที่มันเป็นเรื้อรังอะค่ะ จากที่ กิจวัตรประจำวันหรือนิสัยของเรานะบางท่านเป็นโรคประจำตัวเบาหวานความดันอะไรบางทีอาจจะกำเริบขึ้นมาอีกก็ได้นะคะหรืออันไหนที่เราแบบว่าเคยเป็นอยู่บ่อยๆบางท่านปวดท้องบ่อยๆบางท่านปวดหัวบ่อยๆมันอาจจะวนเวียนกลับมาอีกนะคะเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีมากกว่าปกติด้วยระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะคะ ต่อไปคนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันจันทร์เลขนำโชคของคุณนะคะ155 155การงานวันนี้ทำงานอย่างสบายใจนะคะมันอาจจะเรื่อยๆเอื่อยๆหน่อยแต่ว่าคุณเองนะจะเน้นหรือเด่นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ไอเดียของคุณวันนี้ดีมากถ้าสมมติว่าคุณได้แบบว่า ได้นำเสนอผลงานหรืออะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสจะได้รับการยอมรับสูงมากในขณะเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่างดูราบรื่นนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องของการงาน การเงินเนี่ยจะน่าห่วงมากกว่าเพราะว่ารายจ่ายค่อนข้างเยอะคุณเองคุณก็ไม่มั่นใจนะ <laughs> คือมันเป็นวันที่21แล้วเนาะบางท่านก็เริ่มกังวลใจแล้วมันจะถึงสิ้นเดือนหรือเปล่านะแล้วเดือนหน้าจะเป็นยังไงนะคะคือมันเหมือนกับว่าคุณมองไปทางไหนมันมีแต่รายจ่ายนะคะเพราะฉะนั้นก็ ว่าระมัดระวังในการใช้เงินนะวางแผนเงินที่จะออกมาใหม่ดีๆนะคะในขณะเดียวกันทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอเรื่องเงินเงินทองทองนะคะมันไม่เป็นอย่างที่เท่าไหร่เพราะมันต้องจ่ายเยอะ เรื่องความรักค่ะคนโสดก็ยังมีความสุขอยู่กับความโสดของตัวเองนั่นแหละนะคุณค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสนใจใคร อยากอยู่ตัวคนเดียวเงียบๆสงบสงบนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะใช้ชีวิตในสิ่งที่แบบเหมือนกับว่า เราจะชอบแบบ <coughs> ความสงบสันโดษมากกว่าปกตินะคะ แต่ถ้ามองดีๆคุณก็มีความสุขตามอัตภาพเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าไม่ต้องไปกังวลใจอะไร ส่วนคนที่มีแฟนแล้วต้องดูแลกันดูแลกันให้มากขึ้นนะคะเพราะมันเหมือนกับว่าเราก็มีความสุขอยู่กับการใช้ชีวิตของเราทำงานของเรานะอยู่กับครอบครัวนะคะส่วนตัว โลกส่วนตัวของเราแฟนเราก็อาจจะเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันก็จะดูเหมือนกับความสัมพันธ์มันจะเรื่อยๆเอื่อยๆแล้วมันไม่ตื่นเต้นไม่หวือหวานะไม่รู้นะว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงขอให้คุณพิจารณาด้วยว่าสัปดาห์เนี้ย พอเริ่มต้นสัปดาห์มาได้เจอแฟนหรือยังได้คุยอะไรหวานๆกันไหมได้ดูแลเอาใจใส่ห่วงใยกันหรือเปล่าหรือต่างคนต่างอยู่นี่ต้องพิจารณานะคะว่าทำยังไงมันถึงจะดีขึ้นกว่านี้นะคะทีนี้มาดูสุขภาพคนเกิดวันจันทร์ค่ะ สุขภาพคนเกิดวันจันทร์วันนี้ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะคะเหมือนวันนี้ก็ถ้าภาษาบ้านเราเนาะก็จะบางทีอาจจะซวยหน่อยนะคะ แค่จะทำกับข้าวมีดบาดนะคะเดินไปชนโน่นชนนี่หรือถ้าใครที่ต้องขับรถขับรานะคะที่จะต้องไปทำงานก็ใช้ความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นนะคะถือว่าต้องมีสติมากกว่าปกติเพราะวันนี้บางทีอาจจะ มันมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างนะแต่ว่าคุณไม่ต้องห่วงนะ <laughs> คือบางท่านบอกโอ้เห็นไพ่ตึกถล่มนะ The Tower แย่แน่ๆมันมีไพ่พระขึ้นมาด้วยนะคะคุณไม่ต้องกลัวค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างเรานะคะเพราะฉะนั้นก็คือบางทีก่อนออกจากบ้านเนาะสวดมนต์ไหว้พระนะหรือทำบุญนะตอนเช้าตักบาตรนะคะนี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเราก็จะได้สบายใจใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะคะ เราดูล่วงหน้ากัน1วันนะคะถือว่าเรามีโอกาสที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีมากขึ้น คนเกิดวันอังคารค่ะ คนเกิดวันอังคารเลขนำโชคของคุณเลข6มาเลขเดียวนะคะเลข6ค่ะ เรื่องของการงานวันนี้ก็มีเรื่อง จุกจิกมีปัญหานู่นนี่นั่นให้คุณต้องจัดการวันนี้เหนื่อยนะคะเหนื่อยแต่ว่าก็จัดการได้แหละนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูโอเคสำเร็จนะแต่บางทีบางท่านนะถ้าใครที่มีหัวหน้าผู้หญิงก็จะรู้สึกกดดันนิดหน่อยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาจับผิดเราหรือเปล่าเนี่ยไม่เป็นไรนะคะทำงานในหน้าที่เราให้ดีที่สุดคือบางทีมันมีปัญหาจุกจิกให้คุณหงุดหงิดพอสมควรนะก็ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆสะสางไปทีละเปลาะนะคะ เรื่องของการเงินนะคะราบรื่นดีนะมีใช้มีจ่ายตัวคุณเอง ถ้าจะกังวลก็มีแต่กังวลในเรื่องของอนาคตคือเดือนนี้มันพอใช้พอจ่ายแล้วแต่คุณกังวลอนาคตคุณอาจจะมีแผนการที่จะใช้เงินนะคะเดือนหน้านะเดือนถัดๆไปหรือสิ้นปีมีโครงการจะใช้เงินอาจจะกังวลใจในเรื่องนั้นว่าเอ๊ะมันจะพอหรือเปล่านะคะ ความรักก็ดีคนโสดนะมีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจได้พูดได้คุยกับใครบางคนนะคะทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวมีความสุขแล้วก็ คือเรียกว่าวันนี้หัวใจไม่ว่างความรู้สึกจะฟุ้งซ่านพอสมควรกับใครบางคนที่เข้ามาคุย อาจจะยังไม่ถึงขั้นชัดเจนนะคะแต่อย่างน้อยความรู้สึกมันกระเพื่อมก็ถือว่าโอเคนะมีความชุ่มชื่นหัวใจดีค่ะ ยิ่งถ้าสมมติว่าท่านไหนที่แบบว่าเอ้ยมันไม่มีใครเข้ามานานแล้วนะวันนี้ต้องแบบว่าบางทีเข้ากลุ่มหน่อยนะคะวันนี้อาจจะเป็นกลุ่มคือกลุ่มทางโซเชียลก็ได้เพราะว่าสมมติว่าเพื่อนนัดโน่นนี่นั่นช่วงนี้ก็ต้องงดไว้หน่อยนะคะยังไม่ต้องไปเจอใครมากเนาะ ทางโซเชียลก็ได้กลุ่มอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในตาม Facebook อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะได้พูดคุยกับคนโน้นคนนี้บ้างเปิดตัวบ้างนะคะก็จะทำให้แบบว่าทุกอย่างมันมีคนเข้ามาคุยเนาะมีการเริ่มต้นคนที่มีแฟนแล้วรักกันดีนะคะถือว่าได้ใช้เวลาร่วมกันคุยกันกันหนุงกันหนิงโรแมนติกค่ะวันนี้ มาดู สุขภาพนะคะสุขภาพอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นดูแลบริหารร่างกายดีๆบางทีเราอาจจะเครียดเกินไปไหมกดดันหรือเปล่ามีเรื่องต้องคิดมีเรื่องต้องกังวลนะคะคือบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีคุณจะหงุดหงิดด้วยนะแม่หมอมองว่าอย่าใจร้อนนะคะแล้วก็พยายามที่จะผ่อนคลายปล่อยวางปัญหาหลายๆปัญหามันก็จะได้ไม่ต้องปวดหัวแต่โดยรวมแล้วคุณแข็งแรงนะมันไม่มีอะไรที่จะต้องไปกังวลมากมายนักนะคะ มาดูคนเกิดวันพุธค่ะ คนเกิดวันพุธเลขนำโชคของคุณ 1324 1324 การงานนะคะวันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานนะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานนะบางท่านอาจจะได้ความรับผิดชอบใหม่ๆบางทีงานนี้ไม่ต้องทำแล้วนะ <laughs> งานนี้ไม่ต้องทำคุณไปทำงานใหม่โน่นนี่นั่นมันก็ทำให้เรากดดันนะแต่ว่าต้องบอกว่าไม่ต้องไปกังวลใจมากคือบางทีพอมีการเปลี่ยนแปลงอะไรปุ๊บสิ่งที่เราเคยทำมาโดยตลอดอยู่ดีหัวหน้าหรือเจ้านายนะบริษัทออกนโยบายมาอันนี้ไม่ต้องทำแล้วเธอต้องไปทำโน่นทำนี่เฮ้ยกังวลใจเราจะทำได้ไหมแล้วโอ้บริษัทจะรอดหรือเปล่าอุ้ยคิดไปสารพัดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแล้วก็จะมั่นคงมากขึ้นขอให้คุณประคับประคองให้ดีนะคะไม่ว่าเราจะอยากทำหรือไม่อยากทำก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะบางทีมันมีสิ่งใหม่ๆรออยู่คือบางทีมันเป็นเรื่องของดวงด้วยเนาะ บางทีถ้าให้เราหยุดทำเองเราก็ไม่ทำเช่นบางคนทำกิจการหลายอย่างนะคะอันนี้สาขานี้ทำอันนี้อันนี้ก็ขายอันนู้นก็ขายอู้เต็มไปหมด5อย่าง10อย่างนะคะทำคนเดียวแล้วก็บริหารวุ่นวายนะคะแต่ทีเนี้ยวันนี้อาจจะคุณอาจจะต้องมีการตัดสินใจว่าไอตัวเนี้ยมันเหนื่อยเปล่าๆแต่ว่ากำไรมันน้อยไอ้ตัวนี้เราหยุดดีไหมอะไรประมาณเนี้ยนะคะมันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องมาบริหารจัดการ ธุรกิจหรืองานของตัวเองด้วยนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลใจมากนะเดี๋ยวมันก็ดีค่ะ เรื่องการเงินต้องหมุนเยอะหน่อยนะมันก็จะตึงๆมือหน่อยแต่ก็จัดการได้แหละอาจจะเป็นไปได้ว่ารายจ่ายที่ผ่านมามันเยอะเกินไปแล้วเราก็อาจจะไม่มีวินัยมากเท่าไหร่นะคะก็ประคับประคองเอาหน้างานให้รอดเนาะหมุนได้อยู่หรอก เรื่องของความรักนะคะค่อนข้างดีนะคนโสดอาจจะถ้าคุณมีคนคุยมาก่อนนะคะวันนี้อาจจะตกลงปรงใจว่าหรือเราจะ ลองคบกันจริงๆจังๆเป็นแฟนกันไหมประมาณเนี้ยส่วนใครที่ไม่ได้มีคนคุยมาก่อนนะคะวันนี้อาจจะ มีแบบว่ามาทางสายงานหรือมีคนแบบว่าคนในครอบครัวเพื่อนฝูงแนะนำให้รู้จักกันหรือบางทีคุณไปร่วมกลุ่มโน่นนี่นั่นแล้วมีคนแบบว่าได้มีการเริ่มต้นสานสัมพันธ์อันนี้เป็นไปได้ถือว่าเป็นวันที่โอเคมากนะคะ คนที่มีแฟนแล้วความสัมพันธ์ดีมั่นคงนะคะแต่ว่าอยากจะแนะนำว่าต้องหาเวลาที่จะใช้เวลาร่วมกันให้มากขึ้นนะคะเจอกันได้ก็เจอเราเป็นแฟนกันนะคะเจอกันได้ก็เจอหรือว่าคุยกันเยอะๆแสดงความห่วงใยอันนี้จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีซึ่งมันดีอยู่แล้วนะแต่ว่าบางทีไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ สุขภาพนะคะคนเกิดวันพุธถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีในระดับหนึ่งนะแล้วตัวคุณเองวันนี้อาจจะมีการ บางท่านนะวางแผนมานะคะก็จะเริ่มต้นออกกำลังละเริ่มต้น ปรับเปลี่ยนการดูแลตัวเองให้ดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างโอเคนะคะส่วนคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่แล้วมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างปลอดภัยดีค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ 367 367 การงานวันนี้ดีมากนะคะ คือเรียกว่าพูดอะไรคุยอะไรนะคะ ก็ประสบความสำเร็จราบรื่น วันนี้อาจจะเน้นในเรื่องของการพูดคุยหรือบางท่านนำเสนองานก็จะได้รับความเห็นชอบแบบว่าผ่านฉลุยนะคะ ลูกค้าเชื่อลูกค้าฟังนะ หรือแบบว่าประชุมอบรมสัมมนาอะไรก็ตามแต่ถือว่าทุกอย่างราบรื่น ตัวคุณเองคุณจะเด่นในเรื่องที่แบบว่าเวลาเราพูดเวลาเราคุย เวลาเราพูดอะไรนะ เราจะได้รับความ เชื่อถือนะคะ คนเขาก็จะเชื่อในสิ่งที่เราพูด ทุกสิ่งทุกอย่างดูโอเคมากนะคะ การเงินก็มีพอใช้พอจ่ายนะคะ แต่ว่าบางทีต้องควบคุมรายจ่ายหน่อย บางทีเราจ่ายไม่ค่อยระวัง แล้วก็ถ้าสมมุติว่า มีคนมาขอมาเดือดร้อนนะ ขอความช่วยเหลือมาขอหยิบขอยืมนะคะ ก็พิจารณาดีๆว่าเอ๊ะเรามีพอหรือเปล่า เราส่วนตัวเราเองเราพอใช้ไหม คือจะไปช่วยคนอื่นเราต้องไม่เดือดร้อนนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าตัวคุณเองมีปัญหานะคุณสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนหรือจากคนที่เราเคยช่วยเข้ามาก่อนนะคะแล้วก็จะได้รับความช่วยเหลือตอบแทนกลับมานะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วง ความรักคนโสดแม่หมอมองว่าคุณไม่สนใจนะ อาจจะมีคนพยายามจะมาพูดมาคุย แต่วันนี้งานเยอะงานยุ่งแล้วคุณก็วุ่นวายในชีวิตเรื่องอื่นมากกว่าที่จะมาสนใจกับเรื่องนี้ ส่วนบางท่านที่แบบว่าอยู่ในสถานการณ์แอบรักแอบชอบกำลังจีบใครสักคนหรือกำลังเล่ๆใครสักคนอยู่ มันก็ไม่เป็นอย่างที่เราคิดสักเท่าไหร่แต่ยังไม่ต้องถอดใจนะคะ บางทีคู่แข่งก็จะเยอะมีคนจีบด้วยกันเยอะ <laughs> แต่ว่าถ้าคุณไม่ท้อนะคะ โอกาสประสบความสำเร็จก็มีโอกาสที่เราจะเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะสมหวังก็มีนะคะ ในส่วนของคนที่มีแฟนแล้วต้องระมัดระวังนะระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งการมีปากเสียงกันนะคะบางทีก็ต่างคนต่างเหนื่อย ต่างคนต่างยุ่งพอคุยกันแล้วอาจจะมีแบบว่าพูดผิดหูกันนะคะ ก็จะอะไรที่บางทีมันมีความพยายามในการที่จะเอาชนะคะคานกันคือบางทีรู้แหละว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่เราไม่อยากแพ้เราอยากชนะไม่ได้นะคะ ยอมแพ้ไปเถอะวันนี้ <laughs> จะได้แบบว่าสร้างบรรยากาศที่ดีหน่อยไม่งั้นก็หงุดหงิดนะคะ ยอมไปก่อนนะคะ สุขภาพนะคะ วันนี้มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพใจ สุขภาพกายไม่มีปัญหานะคะ พอสุขภาพใจบางทีเรามีเรื่องเครียดมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ มันเหมือนกับมันก็จะพลอยทำให้ร่างกายเราคือบางทีเราก็จะออกแนวเศร้าๆเหงาๆหงอยๆมีเรื่องคิดมีเรื่องเครียดซึมอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ระบบในร่างกายมันอาจจะมีปัญหาได้ เพราะฉะนั้นก็ตั้งสติดีๆนะคะ แล้วก็คิดทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ดีคิดในแง่บวกนะคะ ร่างกายเราก็จะดีไปด้วยนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ1072 1072 การงานค่ะวันนี้ดีมากทำอะไรก็ดีทำอะไรก็สำเร็จยิ่งคนที่ ทำงานเก็บอยู่ที่บ้านนะคะทำธุรกิจครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าดีมากค้าขายก็ดีนะคะทำเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก็ดีเช่นเดียวกันคือทุกสิ่งทุกอย่างคือทำอะไรก็ดีก็สำเร็จอะค่ะ <laughs> พอมันดีก็ไม่ต้องพูดมากเนาะ <laughs> ก็ทำอะไรก็ดีอะนะ การเงินนะคะอาจจะมีรายจ่ายในเรื่องของการเดินทางเนาะวันนี้คุณหาเก่งอยู่แล้วนะแต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถลายานพาหนะนะคะอันนั้นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องโอเคแบตดับเปลี่ยนแบตหรือโน่นนี่นั่นนะคะการซ่อมบำรุงต่างๆก็อาจจะได้จ่ายออกไปนะคะก็เตรียมไว้ด้วยก็ดีนะคะ เรื่องของความรักคนโสดแม่หมอมองว่าคุณรู้สึกว่าคุณชอบใครบางคนอยู่นะมีคนมาทำให้คุณหวั่นไหวแต่ตัวคุณเองคุณหวั่นไหวแต่คุณลังเลในการที่จะสานสัมพันธ์ลังเลในการจะคบลังเลในการจะเปิดใจนะอาจจะด้วยหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ มันไม่คืบหน้าแต่ว่าก็พยายามที่จะต้องอดทนแล้วก็ดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนแล้วก็เชื่อในความรู้สึกลึกๆภายในใจของคุณเชื่อในลางสังหรณ์ของคุณว่าตกลงเราต้องคบกับคนนี้ไหมอย่าใช้เหตุผลให้ใช้ความรู้สึกเพราะความรู้สึกคุณจะมีความแม่นยำมากนะคะ นะในส่วนของคนที่มีแฟนแล้วนะคะต้องควบคุมอารมณ์ค่ะบางทีอารมณ์เราไม่นิ่งนะวันนี้มันจะมีเหวี่ยงเวียงเวียงวีนวีนขึ้นขึ้นลงลงโดยที่ควบคุมไม่ได้นะคะก็ระมัดระวังการจะมีปากเสียงกับแฟนคือบางทีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะถ้าเราอยู่คนเดียวไม่มีปัญหาแต่พอคุณมีแฟนปุ๊บต้องมีละแฟนทักมาหรือเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนคุยกันเจอกันอย่างเงี้ยบางทีมันอารมณ์มันจะไปเปลี่ยน ตรงที่เวลาคุยกับแฟนพอดีแล้วมันก็จะ มีปัญหากันได้นะคะถ้ามีปัญหาเดี๋ยวมันบานปลายนะคะ สุขภาพนะคะสุขภาพถือว่าอาจจะมีเรื่องเขาเรียกว่าต้องระมัดระวังนะคะ การที่จะเกิดบาดแผลนะจากของมีคมโน่นนี่นั่นนะคะหรือบางทีด้วยอารมณ์ที่หงุดหงิดโมโหแล้วจะความใจร้อนทำอะไรไม่ระมัดระวังนะคะอันนี้ต้องพยายามหลีกเลี่ยงส่วนคนที่เจ็บป่วยอยู่แล้วนะคะวันนี้อาจจะได้รับการรักษาโดยการผ่าตัดนะบางท่าน คือแต่ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในโรงพยาบาลแล้วเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะคะมันเป็นไพ่อะไรที่มันเหมือนกับว่ามันอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเจ็บป่วยซึ่งเราจะต้องระมัดระวังให้ดีมันจะเป็นประมาณนั้นนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ เลขนำโชคไม่มานะคะ ขออีกสักใบ เลขนำโชคของคุณเลข4นะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์เลข4ค่ะ เรื่องของการงานต้องบอกว่าวันนี้มีเรื่องต้องจัดการเยอะคุณอาจจะต้องหงุดหงิดรำคาญใจโมโหโอ้ยอันนั้นทำไมเป็นอย่างนี้อันนี้ทำไมไม่นี่ไม่มีใครทำเหรอไม่มีใครดูแลเลยเหรอโน่นนี่นั่นนะคะมันก็จะทำให้เสียอารมณ์ในการทำงานหงุดหงิดเพราะฉะนั้นใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะคะอารมณ์อร่วยได้ก็ดีแต่ว่างานหลายๆอย่างนะคะบางทีต้องเร่งมือนะอันนี้เข้าใจนะคะบางทีงานมันเร่งนะก็มันด่วนงานด่วนเข้ามานะคะก็ต้องสู้ต้องลุยกันต่อไปนะคะมันสำเร็จนะแต่ว่าบางทีด้วยอารมณ์ของเรามันอาจจะ มีปัญหากระทบด้านอารมณ์ค่ะระมัดระวังการใช้คำพูดด้วยนะคะการเงินดีนะคะสบายเลยนะไม่มีปัญหาอะไรมากมายที่จะต้องไปกังวลนะคะคุณหาเก่งอยู่แล้วล่ะ <laughs> คือในส่วนของความรักทีเนี้ยคนโสดนะ แม่หมอมองว่าถ้าจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตคุณก็ต้องเป็นคนแบบทางสายงานนั่นแหละอาจจะเป็นคนที่คุณไปติดต่อประสานงานด้วยอาจจะเป็นบางท่านแอบชอบแบบหัวหน้าหรือคนที่เขาแบบว่าตำแหน่งสูงกว่าเราเป็นผู้บริหารก็มีแอบเลกันประมาณเนี้ยหรือบางท่านถ้าเป็นผู้หญิงวันเสาร์ต้องระมัดระวังว่าบางทีคนที่คุณชอบคนที่คุณถูกใจคนที่เข้ามาพูดเข้ามาคุยเนี่ยต้องดูดีๆว่ามีครอบครัวหรือยังมีใครอยู่หรือเปล่านะคะเพราะว่าด้วยเสน่ห์ด้วยหน้าที่การงานอะไรของเขามันดีมันสมบูรณ์แบบไงพอเข้ามาแล้วมันเป็นไปได้ว่าเอ้ยโสดเหรอคนแบบนี้ก็ต้องดูดีๆนะคะส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะต้องหาเวลาให้กันเยอะๆบางทีต่างฝ่ายต่างสนใจในเรื่องการงานนะคะบางทีบางท่านอาจจะเจอในลักษณะที่ว่าแฟนทำงานเยอะแล้วไม่สนใจเรานะคะบางทีเราก็อาจจะไม่สนใจเขาด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยต่างคนต่างทำงานตกลงเป็นแฟนกันหรือเปล่านะคะอันนี้ต้องแบ่งเวลาพูดคุยแสดงความห่วงใยนะคะเพื่อให้ความสัมพันธ์มันยังดีอยู่เนาะ สุขภาพคนเกิดวันเสาร์ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างดูโอเคค่ะนะแข็งแรงดีคนที่ เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าถ้าสมมุติว่าวันนี้คุณปวดหัวปวดท้องหรือมีอาการผิดปกติใดๆนะคะรีบไปพบแพทย์รีบดูแลตัวเองเพราะว่าไม่งั้นนะคะถ้าคุณปล่อยผ่านไม่เป็นไรหรอกเล็กน้อยเนี่ยถ้าเราบอกว่าไม่เป็นไรเล็กน้อยปล่อยไปเดี๋ยวก็หายไม่ใช่นะต่อไปเดี๋ยวมันจะแบบว่าลุกลามใหญ่โตไปเพราะฉะนั้น เจ็บป่วยอะไรรีบรักษาส่วนคนป่วยอยู่แล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะ เรียบร้อยนะคะดวงประจำวันพุธที่ 21 เมษายน 2564 แม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านขอให้ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดีมีความสุขทุกท่านพรุ่งนี้เช็คดวงกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ